ห้าหกชั่วโมงก็น้ำหก
อ๋ออ่ะโอเคครับช่างแมวอีกแล้วครับ
แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งเปิดสามชั่วโมงใช่ไหมไม่หยุด
อันนี้ จะมาล้างแอร์พานาสี่ทิศทาง มีปัญหาน้ำหยดบนฝ้านะ ตัวนี้น่าจะสามหมื่น BTU ขึ้นไปเนาะ เปิดทำงานก็เย็นนะ แต่ว่าเปิด
ก็เย็นเย็นค่ะเย็น
เปิด สามสี่ ห้าชั่วโมงถึงจะหยดบนฝ้านะ
ใช่ใช่ ใช่ห้าหกชั่วโมงก็หยุดแล้ว
อืม
มีน้ำอยู่เลย
โอเค อ่ะ ปิดแอร์เลยครับพี่
ปิดเองแล้วก็
ครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ
เอ
แอร์อยู่นี่นะใช่ไหมว่าน่าจะสามหมื่น BTU ขึ้นไปนะ
ตัวนี้ก็มีนะ
ไม่เห็นรุ่นนะ อยู่ข้างล่างสูงนะครับ ท่อก็ใหญ่นะ ท่อน้ำก็หยดดีนะ หกหุ่นด้วยนะ อาจจะไม่ล้างแอร์นานนะ เนี่ยเห็นน้ำก็หยดออกดีนะครับ ติงๆเลยท่อหกหุ่นด้วย ท่อใหญ่มาก ท่อน้ำทิ้งใหญ่มาก หรือว่ายางหุ้มมีปัญหา เดี๋ยวขอเลือกดูก่อน เบเกอร์ครับแล้วก็
ปิดแล้วครับปิด
ถอดล็อกครับ
โอ้ยไม่มี ต้องทำอะไรบ้าง
โอเค
ถ้าจะทำมันโน้ตหรอ
ฟิลเตอร์ลงนะครับ
น้ำน้ำอยู่ตรงไหน
น้ำอยู่ข้างล่าง
ตรงนี้ครับ
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้เอามาให้ดูนะ
โอเครุ่นนี้นะ
เอา น้ำ อันนี้ป้านี่ก็เสียเอาตรงนู้นได้ไหมตรงนู้น
เอาโอเคได้โอเคเดี๋ยวผมเดินไปหิ้วเอง
ดูก่อนเนี่ยรุ่นอะไร อ๋อสามหมื่นสี่นะ รุ่น ซี ยู ขีด วาย หนึ่ง ไอ วาย ที สาม สี่ เค บี เอช ห้า นะครับ น่าจะ สามหมื่นแปดพัน BTU สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ น้ำยาก็ อาร์ สี่ หนึ่งศูนย์ นะครับเท่าที่เห็น โอเค พวกกระรอกก็ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันแกะฝานี่นะ น็อตจะอยู่ตรงนี้นะใต้นี้นะ อุ้ยโลนโลนโลน แกะดูก่อนตัวตรงนี้จะมีปั๊มท่อน้ำนะครับ โอ้ ยางขาดเนี่ย
ยางอะไรขายครับ
ยางหุ้มหนูแทะครับ
อ๋อ
นี่เนี่ยน้ำมันหยด
สาเหตุเพราะว่า ยาง ยางหุ้มขาดใช่ไหมครับ
ยางหุ้มท่อน้ำทิ้งขาดพี่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว ช่างแมวช่างแมวมีมียางมาเผื่อป่ะ
นี่กับยาง ไม่มีพี่
ต้องซื้อใช่ไหม
มันเป็นยางใหญ่นะหุ้มใหญ่เลยนะ
กี่หุ่นนะครับ
นิ้วอะครับนิ้วหนึ่งอะครับ
อ๋อ
หนึ่งนิ้วขาดประมาณสิบเซนครับเนี่ยตรงนี้ตรงน้ำออกเนี่ยต้องหุ้มให้หมดนะ
อ๋อ โอเคงั้นงั้น ก็ถอดมาล้างแล้วก็หุ้มทีเดียวเลยครับ
ใช่ครับ
ได้ได้
โอเคอ่ะเห็นแล้วนะครับคร่าวๆแล้วเดี๋ยวขอลื้อกัน เพราะมันต้องถอด ถอดรางน้ำทิ้งลงนะครับ น็อตนั่นนะ แจเบอร์สิบ สี่สิบห้าแล้วมั้งหรือสิบเจ็ดนะไม่แน่ใจ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอลื้อก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ หนึ่งดำ สองเทาสามน้ำตาลนะครับ แล้วก็กาวใช้เป็นสีฟ้านะครับ เป็นสาย วี ซี ที หนึ่งจุดห้าคูณสี่นะ เท่าที่เห็น บอร์ดนี่ อินเวอร์เตอร์นะครับ คอยเย็นมีโช้ค มี reactor นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์อยู่นี่อินเวอร์เตอร์ ถอดสายมอเตอร์ออกนะครับ ตัว thermistor ความเย็นอยู่นี่นะฮะ จะมี thermistor น้ำแข็งอีก แข็งน่าอยู่นี่นะฮะถอดนี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวต้องรื้อถอดกัน ก็ ไอ ซี supply ถ่ายไว้กัน เนี่ยเพื่อใครต้องใช้นะครับ S S T R V หนึ่งห้าสองนะครับ ไอ ซี Switching Supply เราก็ไล่ถอดสายมอเตอร์มอเตอร์ต่างๆออกนะครับ thermistor เนี่ย ตัวนี้ก็น่ามีถอดบอร์ดนี้ออกถ้าจะฝานี้ออกนะครับ มาเลยว่าถอดนี่ดีกว่า ถอดตัวนี้ไม่ต้องถึงน็อตนะครับตอนตั้งถอดสี่แฉกเอาโฟมลงนะครับ เอาถาดน้ำทิ้งลงนะครับ ก็ว่าจะไม่ถอดนี่เอาลงเลย อ่ะ นี่นะ ขันนะสี่ตัวนะครับต้องมีสองคนนะครับ ถ้า เก้าพัน บี ยู คนเดียวก็พอได้อยู่แต่หนัก ต้องเอาน้ำออกก่อนนะครับยางตัวนี้นะฮะ สุดมากจะบางรุ่นก็เป็นเกลียวมันบางรุ่นตัวนี้น่าจะเป็นแบบดึงนะ ดูแล้ว น่าจะเป็นดึง บางทีจะหนักน้ำนะครับเตรียมถังเลยนะครับ เรื่องใหญ่นี่ก็คือถาดน้ำลงกันนะ โอ้บานเลย ขี้ เป็นน้ำมูกเลย ต้องเช็คน้ำตรงนี้ออกก่อนทุกครั้งนะครับบางทีมัน บางทีนี่เต็มเลยนะ น้ำมันขังนะบางที โอเคอ่ะแล้วก็ล้างลงครับมันจะยังมีน้ำขังอยู่นะครับเนี่ย โอเคอันนี้ก็ฉีดน้ำได้นะครับไม่ถอดผงกระลอกก็ ฉีดน้ำได้แล้วนะครับ โอเคแกะแล้วครับ โอ้นี่ก็ดีนะหน้ารุ่นข้างเขามีโฟมกันความเย็นหมดเลยนะครับ ถอดมอเตอร์ก็ต้องถอดจุกนี้ออกนะไม่ถ้านั่นไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ผ้าเช็ดเอาก็ได้จะฉีดน้ำเข้าตรงนี้ก็พอ ฉีดเน้นฉีดไอ้ข้างในออกไปข้างนอกนะครับ ปั๊มน้ำก็อยู่โน่นนะ นี่นะครับ หนูแทะนี่แหละ น่าจะต้องเอา มาหุ้มนะครับ หุ้มกันความเย็นนะหนูแทะแต่ยังไม่ขาดนะ แล้วก็ล้างปั๊ม ตัวนี้นะ ฉีดล้างนะครับ โอเคขอล้างก่อน อ่ะอย่างน้อยก็เป็นแนวทาง
เสีย
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็พอดีผ้าใบใหญ่ไม่มีก็ใช้ผ้าใบเล็กนะครับอาจจะลอยหน่อย
ขอเก้าอี้กลมๆเล็กๆหน่อยดิ
โกอีกุงโกไม่ใกล้มีนะอยู่ที่นอก
ก็ใช้ต้องมีที่หนีบนะครับที่หนีบ
เดี๋ยวมาตั้งไว้ตรงนี้
ไล่ จะฉีดทีละครึ่งนะครับฉีดทีละครึ่งเอา
แล้วเหยียให้นะ
จะเน้น ฉีดทีละครึ่งเอาครึ่งนี้ก่อนนะครับพอดีมีผ้าใบเล็ก ผ้าใบใหญ่มันขาดนะครับ ผงกระรอกมันใหญ่เดี๋ยวเช็ดเอา พยายามจะฉีดน้ำเข้าไปที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์อาจจะเสียได้
เอากี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียวพอตัว
ตัวเดียวก็พอ
ฉีดเน้นฉีดนี่ออก
มันแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงอยู่
ไว้วางวางหักไปเรียบร้อยแล้วมาถูเอง
ถ้าผืนใหญ่จะคุมได้รอบเลยนะครับ ฮะ อะไรฮะ อ่ะเนี่ยก็เตรียมปืนฉีดนะครับ เราพยายามฉีดจากข้างนอกออกไปไอ้ข้างในออกไปข้างนอก ปั๊มมันยังไม่แรงนะ
ยังครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวสายสายมันเต็มมันก็แรง
ก็ใจเย็นๆนะฉีด ถ่ายคร่าวๆนะ ไล่จากบนลงล่างนะครับ ก็ควรระวังก็อย่าน้ำให้อย่าให้น้ำกระเด็นเข้าข้างใน จะเข้ามอเตอร์ ตรงมอเตอร์ปั๊มก็ฉีดล้างอีกทีนะครับ หัวเล็กๆจะดีนะจะเข้าที่แคบได้
โอเคพอก่อนครับตรงนี้พอก่อนไหนละตรงนี้ก่อนครับ
อ่าอ่า
ที่ไปอีกก่อนครับ
ครับ โอเคจุดอื่นแล้วพี่ ดูน้ำข้างล่างด้วยนะพี่
ครับ
<laughs> ดูน้ำด้วยลงถังอ่ะ อ่า แนวทางนะครับ คร่าวๆเนาะให้ดูคร่าวๆ อ่าก็จะใส่ปิงฮะน้ำเปล่านี่แล้วไม่มี น้ำยงน้ำยาอะไรนะครับ ก็เน้นฝุ่นนะครับเน้นฝุ่น น้ำยาจะกัดเคลือบอลูมิเนียมผุนะครับ คือทุกอย่างก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ แล้วค่อยฉีดด้านด้านอีกที โอเค อ่ะประมาณนี้แหละครับ อ่ะปิดไม่ได้อีกพี่วันปิดวาล์วหน่อย ปิด อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวมือเนี่ยอ่าจับหน่อยพี่จับ อ่ะปิดกัน โอเคฝุ่นก็ประมาณนี้นะครับ ฝุ่นก็จะลงถังนะครับ นี่นะครับดูความสกปรกก่อนก็พยายามล้างแอร์ทุกๆหกเดือนนะครับถ้านานๆใช้ทีก็ปีละครั้ง เป่า น้ำตรงมอเตอร์ปั๊มนะครับ ออกมา ฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ก็มีอัดน้ำไปแล้ว น้ำจะหยดออกฝั่งนี้นะครับเป่าด้วยนะครับ นี่มีลมออกนะครับเสียง โอเคแล้วพี่ โอเคแล้วครับพอแล้วครับ อ่า เป็นการเช็คว่ามอเตอร์ไม่ตันนะครับพอพอแล้วครับ โอเคท่อใหญ่แล้วครับ โอเคนี่เบิกอะไรอะไรมาแล้ว อ่าเป็นเทปเทาหนึ่งม้วนแล้วก็ท่อหุ้มนะครับฉนวนหนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวไปหุ้มอีกทีนึง ปัญหานะครับยางตัวนี้หลุดนะครับ ตัวนี้ปกติถ้าทากาวไว้นะครับ ขยับข้างบนข้างบนไม่ยึดด้วยสุดท้ายหลุดตัวนี้ ตัวนี้ก็หลุดหัวท้ายหลุดนะครับ ปัญหาใหญ่คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ยึดท่อไว้ด้วย แล้วดันมือมันเข้าไปแล้วก็ เนี่ยสวมเข้าแล้วมันก็จะหลุด นะครับจะต้องหุ้มตัวนี้ดีๆก็คือปัญหายางตัวนี้ก็หลุดตัวนี้ก็หลุดนะครับ ตัวนี้ก็จะนิ่มๆเนี่ย นี่แหละครับปัญหาหน้างานจริง ตรงนี้มาหุ้มข้างนอกก่อนแล้วค่อย สวมเข้าไปแล้วพาเทปพันอีกทีนะครับ แล้วพันในเทปขาวเทปเทาอีกที โอเคครับแล้วก็ขัน สี่แฉกให้แน่นนะครับ แล้วก็พันเทปนะครับ เทปเทา โอเคแล้วครับ สวยโลแล้ว เป็นไปได้เวลาติดตั้งให้ยึดอยู่แคมไว้นะครับตัวนี้ ไม่ให้ท่อมันสั่นให้อยู่คงที่ ก็จะดี โอเค ตอนนี้ก็ล้างเป่าแล้วนะครับตรงใบพัดปั๊ม เอาน้ำฉีดเข้าแล้วก็โบเป่าให้แห้งนะครับ โอเคเหลือประกอบแล้วโอเคครับนี่คันยึดนะตอนนี้ เป็นเกลียวปล่อยนะตอนนี้เฉียงติดกับคานนะครับจะเบียดกับคานนิดนึงก็เลยใส่ไม่ตรง ตามเดิมครับพัดลมเปิดแล้วนะครับ โอเค ก็ใส่ปิด จบงานจบงาน โอเคนี่ก็ประกอบแอร์เย็นแล้วนะครับเปิดแล้ว ตรงเมเตอร์เรียบร้อย PANASONIC นะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับวิ่งหาอะไร ยางหุ้มมาใส่ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับเผื่อใครเจอน้ำหยดนะครับ แอร์สี่ทิศทาง ก็ล้างยากอยู่บางที่มันองศามุมมันไม่ได้นะบางที สุดท้ายไม่ได้นะครับต้องถอดมาใหม่ ไอ้ยางไอ้ข้างบนนิ่มนะครับต้องทากาว ใช้ทากาวยาง เพราะว่าต้องดันให้สุดแล้วก็พอปั๊มมันมีแรงดันนะขึ้นตรงฉากด้วย ใช้ไม้ทานะด้านในนะครับ แล้วก็รอบนอกหน่อยหนึ่งนะครับเวลาดัน ดันแล้วให้เขาอยู่นะครับเดี๋ยวไปทาตัวในอีกทีนะครับ โอเคครับนี่ก็ทากาวแล้วนะครับ อาจจะไม่เห็นตอนทานะ มันจะเบี้ยวๆนะครับเวลาพันท่อไปก็ไม่อยู่นะครับ ที่ลองเทแล้วน้ำหยดตรงนี้นะครับ ข้างบนไม่หยดนะครับเพราะว่าไอ้รางท่อเขาไม่ยึดไปด้วยนะครับ ตัวนี้ที่ทากาวจะได้มีแรงดึง ครับสุดท้ายต้องถอดข้องอดูด้านในครับ ละเอียงเนี่ยปัญหาคือตัวนี้มันนิ่มนะครับ เนี่ยมันออกตรงนี้นะครับรั่ว เนี่ยสวมแล้วนิ่ม ต้องทากาวใหม่เดี๋ยวผ้าแห้งเช็ดก่อนเนี่ย ถ้าตัวนี้แข็งก็จะไม่มีปัญหานะครับแข็ง อันนี้มันนิ่ม นิ่มกับนิ่มมันเป็นท่อหด ตัวนี้ต้องถอดออกมาอีกแล้ว มีปัญหามันมันเลยออกไปมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่แล้วยางหลุดอีก เนี่ยมันห่างอยู่สิบเซนทำยังไงก็ได้ หรือตัดตัวนี้ก็ได้ตัดตัวนี้ใส่ต่อตรงเอา ตัวนี้ขึ้นบนไม่เป็นไรไงบนมันเหลือมีที่อยู่ งานง่ายๆเป็นงานยากนะครับมันหลุดครับมันไม่ตรง มันห่างกันอยู่สิบเซนมันต้องประมาณนี้ชิดๆฝั่งนี้ เดี๋ยว ซื้อท่อมาดัดเอาแล้วกัน อ่ะโอเคครับสุดท้ายต้อง นี่ทำใหม่แล้วก็ท่อดัดนะครับดัดโค้ง ดัดท่อใหม่นะครับเป็นตัว ยู เลย อาจจะไม่ถ่ายเห็นแล้วก็ ใส่ต่อตรงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ สวมไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย ตัวนี้คราวนี้ท่อจะตรงนะครับ เอียงก็นิดๆนะครับ เอียงไม่มากนะ เข้ามาสิบเซนนะครับ แก๊สหล่นแล้วก็หักงอตัวนี้ตัวนี้ตัวเดิมนะครับตัวเดิมมันห่างไป เวลาดันแล้วมันยางมันหลุดนะครับ ก็เปิดแอร์อีกทีนะครับรุ่นนี้ ฟิลเตอร์นี่จะกระพริบกระพริบก่อนนะสักพักก็จะหายนะครับรุ่นนี้เวลาเปิดอย่าตกใจ คราวนี้ test เลย เมื่อกี้มันจะมีน้ำหยดรอยเดิมนะลงนี่นะครับเยอะๆ ตอนนี้ล้างใหม่ยิ่งลงเยอะกว่าเดิม ตอนนี้ก็มียางหุ้มนะใช้ยางเก่าหมดนะ โอเค ตัวนี้ไม่น่าหลุดละ รอ test อีกทีนะครับพี่แต่อันนี้มันปัญหาไงอ่ะโอเคครับนี่น้ำไหลแล้วนะครับนี่เดี๋ยวดูด้านในอีกทีนะนี่ นี่ พอร้อนนี่ปรับ speed สูงแล้วนะครับปีดปีดแล้วอ่ะโอเคครับตอนนี้มาดูในช่องนะครับ อ่า อ่ะนี่นะครับ นันยางจะมีฉีกขาดนิดนึงไม่เป็นไรนะครับมันเก่า หุ้ม ไม่มีหยดแล้วนะ ไม่มีนะตอนนี้
ถ้ามีก็เย็นแล้วอะ ถ้ามีก็เย็นแล้วจะมีไฟ
<laughs> อันนี้จะมีซึมอันเก่านะครับจะมีอันเก่าอยู่ น้ำค้างพัดลมเป่าก็จะมีค้างในในนี่มีอยู่ โอเค อันใหม่มี นี่ครับดัดเข้ามาอีกสิบเซนนะครับตัว ยู ใช้ลนใช้เตาแก๊สนะครับ ลนนี้เตาแก๊สเอา เพราะว่าตัวนี้มันจะตรงมันจะเอียงไม่เยอะนะครับ ใส่ต่อตรงแล้วก็อันนี้ อ่ะโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ อ่ะเรียกว่าปัญหาหน้างานนะครับปัญหาหน้างานมาล้างแอร์